ค่ะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยโสธรกันสักหน่อยค่ะ ไปดูวินาทีชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่แล้วมีอาการวูบล้มลงไปนะคะ ซึ่งร่างกายนั้นนะคะ เกิดการชักเกร็งขณะกำลังยืนปฏิบัติหน้าที่ภายในโรงพักค่ะ พบว่าจากการตรวจสอบนะคะ มีโรคประจำตัว มีทั้งเรื่องของความดัน การไหลเวียนโลหิต ประกอบกับอากาศร้อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยอากาศค่อนข้างจะร้อนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ ตอนนี้จากการตรวจสอบพบว่าอาการนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ ซึ่งทางด้านของผู้กำกับการก็ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้เนี่ยไม่ได้มีอาการเครียดเรื่องงานแต่อย่างใด และเน้นย้ำนะคะสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกนายต้องรักษาสุขภาพด้วยค่ะ เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วอยู่ดีก็มีอาการนะคะ ล้มนะคะ แล้วก็วูบไปนะคะ ภายในโรงพักแห่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าท่านเองก็มีอาการชักเกร็งแบบนี้ด้วย จริงๆเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันเคยเจอเหมือนกันตอนขึ้นรถไฟฟ้าคุณอั้น
ครับ
และบางทีอากาศร้อนนะคะ ทำให้คนเป็นลมกันได้ง่าย ทีนี้ค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ทางด้านของเพื่อนของตำรวจด้วยกันก็พากันไปช่วยกันปฐมพยาบาลให้กับร้อยตำรวจตรีทวี หลังจากที่วูบล้มหมดสติไป แล้วก็มีอาการชักเกร็งขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์ บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ภายในสภ.เลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดทางด้านของพลตำรวจเอกสงบพิมมาลัย ผู้กำกับการสภ.เลิงนกทาได้อัปเดตอาการป่วยของร้อยตำรวจตรีทวี ซึ่งท่านเนี่ยอายุ ห้าสิบหก ปี ว่าตอนนี้นะคะร้อยตำรวจตรีทวีปลอดภัยแล้วค่ะ แพทย์นะคะให้นอนพักดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน ส่วนในวันเกิดเหตุในวันนั้นร้อยตำรวจตรีทวี ปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงเช้า และจะต้องออกเวรช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่พอถึงเวลาแล้วก็ยังไม่กลับบ้าน น่าจะคอยดูความเรียบร้อยก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเลิกงานแล้วก็กลับบ้านเลยนะ ท่านเองก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ ระหว่างนั้นค่ะ ร้อยตำรวจตรีทวีเกิดอาการวูบแต่โชคดีมากๆ เรียกว่าเคราะห์ดี ที่มีเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นเหตุการณ์ ก็เลยวิ่งเข้าไปให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที ส่วนสาเหตุค่ะเกิดจากร้อยตำรวจตรีทวีเนี่ยท่านเองก็มีโรคประจำตัว ต้องกินยาอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ ประกอบกับในวันนั้นอากาศค่อนข้างจะร้อน และอากาศร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวันค่ะ ทางด้านของท่านผู้กำกับการนะคะ ท่านก็คือพลตำรวจเอกสงบพิมมาลัย ท่านเป็นผู้กำกับการสภ.เลิงนกทาเนี่ยยืนยันว่าในเรื่องของความเครียดเรื่องงานเนี่ยไม่มี เพราะว่าตนเองดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเป็นกันเอง ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ช่วงเช้าก็เดินทางไปเยี่ยม ร้อยตำรวจตรีทวี ท่านเองก็ยอมรับนะคะว่าอาจจะมีความเครียดเรื่องส่วนตัวเล็กน้อยทำให้เกิดอาการวูบเกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับนี่นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ในโลกออนไลน์เมื่อวานที่ผ่านมาผมเห็นคลิปก็วินาทีแรกตกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับที่ได้เห็นอาการหลังจากที่นะครับเกิดอาการวูบคือตอนแรกเนี่ยตำรวจท่านนี้นะครับก็เหมือนยืนอยู่ตามปกติ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สักพักเหมือนเริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็เซหลังจากนั้นก็คือนะครับล้มหงายท้องตึงนะครับที่บริเวณนะครับประตูทางเข้าที่โรงพักแห่งนี้แล้วก็มีคนที่เดินขึ้นบันไดที่หน้าโรงพักมาพอดีแล้วก็เขาก็ตกใจเช่นเดียวกันก็ตะโกนนะฮะนะฮะตะโกนเพื่อที่จะร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะจังหวะที่เซเซเซแล้วก็โอ้โหหงายท้องเลยทีเดียวนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยหลายคนในโลกออนไลน์ก็พยายามที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควรเนี่ยฮะทั้งตำรวจทั้งพลเมืองดีนะครับก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะรักษาอาการอย่างละเอียดหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
อืม
ลูกน้องผมก็เขาก็ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่ ทานยาเป็นประจำ มาวันเกิดเหตุเนี่ย เมื่อวานเนี้ย สิบเจ็ดนาฬิกาเศษเนี่ย อากาศที่เนี่ยร้อนมากนะครับครับ แกก็ มีอาการวูบ คือคือแกเป็นเรื่องสุขภาพของแกเองนะแก เรื่องเรื่องเรื่องการเจ็บป่วยไม่แกไม่ได้ถูกใครกระทำนะครับหลังเกิดเหตุก็เพื่อนร่วมงานก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล อ่าก็ไม่ถึง อ่าก็ไม่นานอ่ะก็ถึงโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอก็ดูแลในเรื่องเนี่ยเรื่องเรื่องระบบเลือดเรื่องอะไรนี่
อืม
ก็ อ่าสติดีแล้ว ดีแต่เมื่อวานนี้แหละอยากออกแล้วแต่ว่า คุณหมอให้ออกพรุ่งนี้
อืม
อ่าก่อน
ใช่ไหม
ก็มีโรคประจำตัวเหมือนก็ทานยาอยู่ทุกวันน่ะ
อืม อืม
ก็เขาก็ แต่เขาเป็นคนทำงานดีนะเขาเป็นคนที่จริงจัง
อืม
อ่าไว้วางใจได้สังเกตดูเขาแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยตลอด
อืม
ไม่ต้องบอกรู้หน้าที่ของมันเลยก็ก็โอเคดีนะครับ
อืม นิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ก็ถ้ายาใสดีนะก็เพื่อนร่วมงานเขาก็ก็ก็รักแกเนี่ย
อืม
แต่ว่าอันนี้